ก็หวัดดีนะครับผมวันนี้ก็ พามาทำรถอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพามาดูรถนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผม อ่าวันนี้ก็จะพามาทำรถคันนี้นะครับผมเนี่ยนะ คือเบื้องต้นเนี่ยของเดิมรถพี่เขานี่ทำดิสเบรกอยู่แล้วนะมาทำกับผมนี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยพี่เขาต้องการเปลี่ยนปั๊มบนปั๊มซ้ายปั๊มขวาเลยนะเป็น ของ RCB นะครับ เปลี่ยนของเดิมออกทั้งคู่นะแล้วก็เปลี่ยนปั๊มล่างใหม่ด้วยนะ นะครับก็ของเดิมมันก็จะ ดำหมดแล้วนะครับแล้วก็ ใช้งานมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันเป็นของเทียมนะครับทีนี้เนี่ยพี่เขาก็จะใช้เป็นของ RCB หมดทั้งสามอันนะ ปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างนะครับนี่ปั๊มล่างดูปั๊มล่างก่อน นี่ปั๊มล่างของ RCB นะครับเป็นของอ่า ที่ใส่เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะหนาๆตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจว่ามันหนามากไปหรือเปล่า ไม่เคยใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่ายอมรับยอมรับว่าของ RCB เนี่ยมันใช้งานดีนะ นะครับดูจากปั๊มบนก็รู้นะครับผม โอ้ผ้าเบรกหนาตึกเลยอ่ะ ผ้าเบรกหนามากๆพี่น้องเห็นนะของ RCB หนามากเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว ถ่ายลงให้ดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหมนะ อันนี้เนี่ยเบื้องต้นนี่ผมทำด้านบนก่อนเนี่ยเอามาดู ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ของเก่าของเดิมเนี่ย นี่นะครับที่ใช้ของเทียมจากผมไป เมื่อนานแล้วนะเมื่อนานมาแล้วนะ ก็ได้เปลี่ยนออกนะครับผมแล้วก็ด้านขวาของแท้ก็ นี่นะด้านขวาของแท้ ด้านขวาของแท้ก็เปลี่ยนออกนะครับผมนี่นะไม่ได้ใช้แล้ว เนี่ยแล้วก็มาใช้เป็นของ Racing Boy แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็จะแต่งประมาณนี้แหละนะครับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ อย่างสวยนะครับเนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะราคาเบาๆของ อ่า Racing Boy เนี่ย ใช้งานดีนะครับแล้วก็นุ่มๆด้วยนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้า ตำแหน่งที่ขับกันบ้าง เนี่ยให้ทุกคนลองแบบ นึกออกนะมันก็จะไม่เกะกะเท่าไหร่นะ แล้วแต่ใครชอบปั๊มแบบไหนนะแต่ว่าผมว่าปั๊มแบบนี้ก็ ใช้ได้นะแล้วก็ทนด้วยนะไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยด้านหน้าเนี่ย แข็งดีมากครับ เนี่ยมีแรงแข็งมากกว่า ของเดิมนะ ของเดิมจะไม่ค่อยแข็งขนาดนี้ จะกำจมได้เยอะกว่านี้อีก เหมือนว่าลูกสูบมันน่าจะเล็กกว่านะ ของเดิมนะ อันนี้น่าจะใหญ่กว่า อันนี้น่าจะเขียนว่าเบอร์สิบสี่นะครับ สิบสี่มิลนะครับผม นี่นะ โอเค มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ย นี้เบรกเดิมมันยังมีอยู่นะ ก็เลย มันยังกำได้อยู่แข็งมากนะครับ แข็งมาก ใช้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องแปลงขาเบรกใหม่นะครับ เนี่ยใช้ได้นะ สวยด้วยนะ แบบนี้นะ ทุกคนลองหาซื้อใส่ดูนะ แบบนี้เนาะ ถ้าหากรถใครยังไม่มีดิสเบรคหลังนะ ลอง ทักมาได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมติดตั้งให้นะครับ นี่นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม มันมีเบรกเนี่ย เบรกเนี่ย เบรคหลังเนี่ย ดิสเบรคหลัง หรือว่าดิสเบรกหน้าเนี่ยมันช่วย save save รถกับ save เราได้เยอะมากนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนี่ยมันมัน จะอยู่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ระยะในการเบรกนี่จะสั้นลงนะครับผม สั้นมาก ไม่ไม่เหมือนเบรกอ่าดรัมเบรกนะ ดรัมเบรกนี่เราต้องเผื่อระยะไกลๆเลยเบรก อ่า เวลาเราขี่อ่าตาม ซอกเล็กๆ ตามซอกเล็กๆรถหรือว่าเลนซ้ายสุดเนี่ย ช่วงรถติดๆเนี่ยเราจะเหนื่อยแขนนะ ถ้าดรัมเบรกนะ แต่ถ้าดิสเบรกเนี่ยสบายมือเลยนะ ต่อตืดตืดตืดนี่อยู่สบายนะฮะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังเนาะ เนี่ยเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ จะมอมๆแบบนี้นะ มันก็จะมอมๆแบบ ก็จะเปลี่ยน ปั๊มใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนานะครับ รู้สึกว่าผมจะต้องตัด ชุดขาเบรกเดิมออกหมดเลยนะครับผม ตัดชุดขาเบรกเดิมออกหมดเลย แล้วก็เปลี่ยน ขาขาจับใหม่เดี๋ยวทำแบบใหม่ให้ดูนะครับ ลอง อืม น่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นขาสามเหลี่ยม แต่ว่าเป็นอ่าสองท่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอชมนะครับว่าออกมาจะเป็นแบบไหนไม่รู้นะ ตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน อ่าอะไรอ่ะ มัน ปั๊มมันคนละตัวรู้สึกว่าตัวนั้นจะกว้างมากนะครับ ตรงเนี้ยมันจะกว้างมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะติดแม็กหรือแม็กหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ตัวร้อยยี่สิบห้าตัวนี้แหละ โอเค เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ อ่า ต่อมานะครับ พอทำด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาทำอ่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนทำไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ให้ดูตอนเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะ ก็จะเป็นปั๊มล่างเนี่ยเป็นของ RCB นะครับ Racing Boy นะ เป็นของ Racing Boy แล้วก็ ทำการเชื่อมสองจุดนะครับผมแล้วก็มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ครับใช้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะเป็นปั๊มใหญ่เป็นปั๊มที่ใหญ่มากนะแล้วก็น็อต น็อตไอเนี่ยน็อต ปั๊มเบรกดันมาอยู่ฝั่งท่อพอดีนะครับจึงต้องเสริม ท่อนะครับผมเสริมน็อตท่อให้มันยาวขึ้นนะเสริมบูชนะ นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาดู อันนี้คือ งานเบรกเดิมนั่นแหละนะนู่นสีแดงที่วางอยู่ นะของนิชินนะผมนิชิน งานเบรกเดิมแต่เนี่ยเอามาแก้ไขใหม่นะครับเป็นให้มันเป็นอ่า ปั๊มตัวของ อาร์ ซี บี แต่ว่ามันเป็น ที่มันใส่กับ เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ได้นะครับนี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับงานเชื่อมนะครับเชื่อมตรงนะครับ แล้วก็ใส่น็อตให้ประมาณนี้นะล้างให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดู ผ้าเบรกกินเต็มไหมนะครับเพราะว่ามันจะดูด้านบนได้เลยนะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะอันนี้มันบังหมดเลยนะ ผ้าเบรกเนี่ยกินเต็มขอบพอดีนะ ผ้าเบรกเนี่ยจะกินเต็มขอบนี่พอดีนะครับเต็มสันนี่พอดีเลยนะ ดูใกล้ๆ นะ อาร์ ซี บี นะครับ มาดูกันด้านข้างก่อน เดี๋ยวพาดูด้านข้างก่อนเดี๋ยวจะ ค่อยดูด้านหลังเนาะ เนี่ย สายมันอยู่แบบนี้นะสายมันอยู่แบบนี้แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สายนี้เป็นของโมลินนะครับผมใช้ของโมลินนะ แล้วก็เชื่อมเนี่ยหนาเหมือนเดิมนะครับ นี้ขัดออกนิดหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็มีความหนาอยู่สิบ สิบสามมิลได้นะครับตัวอลูมิเนียมเนี่ยหนาสิบสามมิลนะครับ แล้วก็ดูปั๊มสิครับใหญ่ไหม ดูมือนะ ปั๊มที่ใหญ่มากนะครับ นะ ปั๊มมันใหญ่นะครับดูด้านดูลองมาดูด้านข้างมา เห็นนะดูด้านข้างนะครับ มาดูด้านข้างมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไอ้นี้มันยาวเฉยๆนะแต่ว่าผ้าเบรกมันอยู่ด้านในนะครับ ล้อลื่น ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ชิดกัน นะตรงนี้ติดกันไม่ต้องรอแหวนอะไรนะด้านในนะครับ อันนี้ผมใส่แหวนสีแดงให้มันสวยงามนะครับผม ด้านในไม่ติดด้วยนะ พี่เขาอยู่แถวๆในเมืองนะครับนี่นะคันนี้นะ อยู่ นะ นะ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านบนต่อนะด้านล่างประมาณนี้นะใหญ่ปั๊มใหญ่ เนี่ย ดูด้านบนนะ ด้านบนพอประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมของพี่เขาเยอะมากนะ ก็มี เครื่องรางของขลังนะครับเต็มรถนะครับผม แล้วก็เนี่ย ปั๊ม Racing Boy นะครับผมที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็โดน เหล็กนี่บังหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมหมุนล้อให้ดูเนาะเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนแล้วค่อยหมุนล้อนะครับดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็นการออกแบบขาจับแบบ ขาสามเหลี่ยมนะครับโอเหนื่อยนะครับ ขาจับแบบขาสามเหลี่ยมแล้วก็ทำเป็นสองท่อนนะครับเพื่ออะไรนะ เพื่อตามยุคตามสมัยมันนะครับแล้วก็มีความ แข็งแรงนะครับผมทำให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็ มีความหนาแล้วก็มีความสวยงามนะครับ อาจจะสวยงามไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้มันดูดี นะครับผมเหนื่อยนะครับรีบ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ทำมาล้อก็ลื่นมากนะครับ อันที่เขา มาเปลี่ยนออกมันเป็นของเทียมนะครับมันเป็นของเทียม ทำไปเมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันปั๊มบนก็เป็นของเทียมนะแล้วก็ปั๊มล่างก็เป็นของเทียมนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่ามันใช้ได้นานอยู่นะครับ มันรู้สึกว่าน่าจะ ปั๊มบนมันรั่วแล้วแหละนะครับแล้วก็ปั๊มล่างก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ก็เลยพี่เขาเลยซื้อมาให้ทำใหม่นะครับพี่เขาก็ถามมาแล้วว่ามันจะใส่กันได้ไหมนะครับ อ่าว่ามันใหญ่กว่าเงี้ยแต่ว่าผมก็บอกว่ามันน่าจะใส่ได้อยู่ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องแปลงขาใส่ให้ใหม่ได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาในการแปลงนะครับผมนี่นะ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์เอ้ยก็ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับผม ในการแปลงเบรก ตัวนี้นะค่อนข้างยากอยู่นะครับมัน ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็พื้นที่มันกว้างนะครับแล้วก็มันจะกินพื้นที่อ่า ท่อนะครับท่อ ท่อนะครับมันเพราะว่าน็อตมันมาอยู่ตรงท่อพอดีนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าใครมีอะไร สงสัยหรือว่าอยากติดตั้งก็ลองทักมานะครับมันมีหลายแบบลอง ลองเข้าไปดู อ่าอยู่หน้าเฟซ พีพี วิว นะครับผมจะมีราคา จะมีราคาแต่ละรุ่นนะครับอยู่ปักหมุดไว้อยู่หน้า Facebook นะลองเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าให้ตอบคำถามแต่ละคำถามเนี่ยไม่ไม่หมดแน่นอนนะครับก็ ฝากเข้าไปดูที่หน้าช่องเฟซนะครับหน้าเฟซ พี พี นะครับ พี พี วิว นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับไปแล้วนะครับ